วันนี้เราได้รับ กิ่งมะขามเทศแล้วนะคะทั้งหมด
อืม ยี่สิบห้ากิ่ง
เอ่อยี่สิบห้ากิ่ง เราลงไปแล้วประมาณสิบกิ่ง
สมบูรณ์ครับ สมบูรณ์สมบูรณ์
ขอโชว์โชว์หน่อย ก็เดี๋ยวเย็นนี้เรามาลง มะขามเทศละกันหลังแปลงนะคะ เพราะว่าปรับพื้นที่ไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อวันสองวันก่อน
เป็นลำที่สมบูรณ์ครับ
<laughs>
แข็งมากเลยลำ
เราก็จะลองลงก่อน ยี่สิบห้า กิ่ง แล้วเดี๋ยว อาจจะ ได้สั่งเพิ่มอีกประมาณ สิบ กิ่ง ต้องดูก่อนพื้นที่ พื้นที่น่าจะได้อยู่ถึงเกือบ ห้าสิบ ห้าสิบ ต้น
ช่วงเย็นวันนี้เราก็ มาลงไผ่บงหวานต่อนะครับ เพราะว่ายังเหลืออีก ประมาณ เกือบสามสิบต้นนะครับ ก็ลงโซนเดียวกันนะครับผม โซนข้างบนนั่นจะเป็นที่เราลงกันตอนแรก แล้วก็ จะมีตรงนี้จะเป็น คูขั้นระหว่าง แต่ละคลองนะครับ จะประมาณหกเมตร เราก็ลงไผ่ได้อีก แปดต้นนะครับ สองคูณสี่ อันนี้ครับ ลงได้แปดต้นแล้วก็ ก็จะเป็นตรงมุมด้านในของแปลงครับ ก็จะลงเพิ่ม อันนี้ครับ ไผ่บงหวาน จะลงเป็นโซนใกล้ๆกันนะครับ จะได้ดูแล ง่ายๆได้ทั่วถึงนะครับ นี่ก็จะลง ตรงนี้ครับ ก็จนไปถึง ตัวขั้น คลอง อีกตัวหนึ่งครับ แล้วโซนด้านใน เราก็จะลงพวก มะขามเทศโนนไทยนะครับ ผมก็ ที่จริงตรงมุมนี้อาจจะดินค่อนข้างที่จะเค็มครับ ก็ พืชที่เหมาะจะปลูกก็คงจะเป็นมะขามเทศนะครับ แล้วก็ลงสี่คูณสี่ไว้แล้วก็เอาดิน เอาดิน ที่โนนนะครับ มาถมเพิ่มอีกประมาณ เมตรหนึ่งครับ เกือบเกือบเมตรนะครับ ถมเพิ่มขึ้นก็ ดินก็พอปลูกได้ ก็จะปลูกไว้สัก ประมาณปีหนึ่งแล้วว่าจะลง ผักหวานต่อครับผม อ่า ทำอะไรอยู่ครับคุณนาย
กำลังคลุมฟางครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ
โอ้ เหนือซกเลยครับ <laughs> หัวฟูได้
หัวฟูด้วยครับ
วันนี้ลงมะขามเทศไปกี่กิ่งครับผม
เราลงไปตอนแรกทดลองทดสอบดิน เราลงไปสิบกิ่ง
แปด สิบ อ๋อ
สิบรอดเก้าโดนน้ำซัดไปหนึ่ง
ร้อยเก้าใช่ครับ โดน โดนน้ำหลาก อ่า รากน่าจะโดนกระทบกระเทือนอย่างแรงครับ ก็เลยไม่เกิดเลยครับผม
ก็เราก็สั่งมาเพิ่มอีกยี่สิบห้า
สั่งมาเพิ่ม ยี่สิบห้า กิ่ง แล้วก็ ลงไผ่บงหวานต่อครับ เพราะว่า <laughs> ก็ลงโซนเดียวกันนั่นแหละครับ ก็เราจะปลูกไว้สักปีหนึ่งแล้วจะลงผักหวานใช่ไหมครับ
ใช่ครับประมาณแปดเดือนเก้าเดือนก็น่าจะลงผักหวานได้
อือฮึก็สั่งเมล็ดมาแล้วครับ ก็จะลองปลูกลองเพาะดูครับ ก็คงจะได้เวลาเพาะระยะเวลาพอดีครับ ก็จะเอามาลงดูว่าจะเพาะขึ้นหรือเปล่า
ยังไม่เคยเพาะดู YouTube เอา
ใช่ครับ ก็ไม่มีครูไม่ได้เข้าเรียนไม่ได้อะไรเลยครับ <laughs> ดู YouTube แล้วก็ปลูกตาม ปลูกตามพี่ๆอ่า พี่ๆชาวสวนพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่มีสวนอยู่แล้วก็ลง YouTube เราก็เข้าไปดู แล้วก็เอาแต่ละนั่นแหละครับ แต่ละบ้านสวนมารวมๆกัน ปลูกอย่างนู้นอย่างนี้ก็เอามารวมๆกันนะครับผม โครงการบ่อน้ำเค็มครับ ก็น้ำที่นี่เค็มครับ จะลองเลี้ยงกุ้งก้ามกรามกุ้งขาวปลากระพงดูครับผม เพื่อจะเพื่อจะ <laughs>
เดี๋ยวจะหาเวลามาเคลียร์ปลูกไก่กิ่งไม้พวกนี้เคลียร์พื้นที่
อือฮึ
กิ่งสุดท้ายแล้วมั้งใช่ไหมคะ
กิ่งสุดท้ายแล้วครับ กิ่งสุดท้ายแล้วเราก็จะได้ วันนี้ขอพักหัววันหน่อย <laughs> พักทำกับข้าวนะ <laughs> เพราะว่าเราขับเมื่อวานก็โอ้โหค่ำเราก็ขับไปทานอาหารข้างนอกกันครับ
จะเอาเป็นว่า
คุมเสร็จก็
มันเสร็จ
ขนของกลับ
ใส่ของกลับกระท่อม
ใช่แล้วครับ แล้วก็จะทำกับข้าว
โอเคครับ
น้ำก็คงเป็นพรุ่งนี้ครับผม เพราะว่า
เหมือนฝนจะตกแน่เลยสองวันนี้
สอง ใช่ สองวันนี้นี่ลงต้นไม้หนักมากครับ <laughs> น้ำไม่ได้ลดเลย เดี๋ยวยังเหลือยางนาอีกประมาณสองร้อยกว่าต้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมันจะลงโซนด้านหลัง
ยางนาก็จะลงโซนอ่าถนนด้านหลังใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค แต่ว่ายังไม่มีพี่เลี้ยงใดๆเลย ลงเลย
โอเคเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูยางนากันนะครับว่าจะรอดสักกี่ต้นนะครับ เพราะว่าอาจารย์วินัยแกบอกว่ามันไม่มีรอดละ <laughs> เยอะร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก <laughs> แกก็บอกปลูก ปลูกร้อยหนึ่งทีก็ตายสามสิบสี่สิบประมาณเนี้ยครับผม
ก็ตอนเราลงช่วงแรกๆเป็นเพราะว่าเราลงไปประมาณเกือบยี่สิบต้น เฉพาะยางนา
ก็ไม่ค่อยตายนะ
มีมีแห้งๆอะค่ะใบแห้งๆอยู่ประมาณสองสามต้น
อือฮึ
แต่ก็เหมือนรอรอเขาแบบฟื้นตัว
ตอนนั้นเราปลูกหน้าร้อนจริงๆ
ใช่
อันนี้ปลูกฝนครับ ปลูกเกือบเกือบเข้าหน้าฝนแล้วค่ะดูว่าจะ จะไปในทิศทางไหนถ้า ไปได้ดีห้าปีหกปีเราก็จะมีธนาคารส่วนตัวนะครับ
มีเห็ดระโงกให้เก็บด้วย
เห็นแล้วงอกให้เก็บเลย
ใส่เชื้อเห็ดระโงกเอาไว้
<laughs>
สนใจเห็ดระโงกจองไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะสามปี
ขอลุยเต็มเต็มที่เลยครับสองปีครับเดี๋ยว เข้าปีที่สามจะต้องพา คุณนายไปอ่า ทำสวยหน่อยละครับ <laughs> ต้องกู้ต้องกู้
ได้ โอ้โห
ต้องกู้ผิวขาวคืนมาแล้วครับ อันนี้นี่โอ้โหต่างจากเดิมแบบมากมากที่สุดเลย
มากมากอ่ะ
จากขาวเหมือนหยวกกล้วย
จะไม่กล้ากลับบ้านแบบคุณนายแม่บ่นทุกครั้งเวลากลับบ้านไปครั้งแรกจะแบบทำไมน้ำจัง ก็เย็นนี้ คุณจะทำอะไรครับ
ทำ ทอดไส้กับทอดปีกครับผมสองอย่างก็พอแล้วมั้งแล้วมันมีต้มปลาอยู่ ส้มตำมันตอนเย็นคงไม่ไหวอะดูแล้ว
ไม่ไหวน่าจะอย่างนั้นแหละค่ะ
โอเคครับเดี๋ยว
เห็นไหมตอนแรกว่าจะว่าจะคุมฟางบ้างนี่ก็ไม่มีเวลาคุม
ใช่ครับนี่ครับ อันนี้จะปลูกข่าเกษตรแดงครับผมก็ คุมฟางไปได้นิดหน่อยอยู่เลยครับเดี๋ยวต้องหาฟางมาคุมอีกเพราะว่า จะคุมไว้เผื่อฝนตกสักวันหนึ่งสองวันก็จะเริ่ม จะเริ่มอ่าค่อยๆแบบ อาจจะขุดหลุม
ดูดูดูผลงานพี่
ขุดให้มันตรงกลางนี่
<laughs> ขุดตรงกลางทำไมต้องมาขุดตรงตรงโนน
อืม ขุดตรงกลางจะได้ปลูกเนี่ยขุดหลุมละเมตรเนี่ยขุดเป็นไหม เดี๋ยวจะเลี้ยงชาบูเลยอ่ะ วันหนึ่งเนี่ย ขุดตรงกลางเนี่ยตรงกลางร่องเนี่ย อ่าอันนี้ไม่ใช่หมาที่ว่าเราเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆนะครับอันนี้เป็นหมาจรที่มาอยู่กับเราได้ประมาณ สองถึงสามเดือนนะครับผม ก็ พูดรู้เรื่องแต่ว่า แต่ว่าดื้อครับ พูดรู้เรื่องนะแต่ดื้อครับ รู้เรื่องเป็นบางอย่าง โชว์หน่อยมือซ้าย มือซ้ายนี่ ดีดีเกือบทำให้เสียหน้าขอขวาขวา ขวาขวาขวาเสียหน้าแล้วขวาสิ นั่งลง นั่งลงก่อนเดี๋ยวให้กินของอร่อยนั่งลง ไม่ได้เรื่องครับคือเข้าเข้ามาประชิดตัวแล้วไม่เห่า เขาคนมาส่งของคนแปลกหน้าไม่เห่าพอเขาหันหลังท่านน่ะวิ่งคุม พอละกี้ ไปกลับบ้าน
แม่ชม
ตอนแรกมาวันแรกครับ สั่นมาเลยครับ เดิน
เดินโซเซโซเซตัวผอมมาก
โดนโซเซ ก็น่าจะแก่แล้วด้วยครับผม ก็หวังว่าจะอยู่อีกหลายปีนะ
ต้องส่งไปต้องส่งไปโรงเรียนฝึกหมา
ใช่
เห่าเห่าให้ถูกเวลาหน่อย
ไม่ค่อยอาบน้ำนะครับหมาตัวนี้ โอเค เดี๋ยว กลับกระท่อมทำกับข้าวก่อนนะครับ
เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันค่ะ
บ๊ายบายไนกี้
บายกี้บายบาย
เออ หางกระดิ่งเนี่ยบ๊ายบาย
บายบาย
ไปแล้ว สวัสดีครับ
เดี๋ยวคลิปหน้ามาทำภารกิจอย่างอื่นกัน
ครับผม
ค่ะ